ก็มาอยู่ในเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับผมซึ่งผมไปโหลดมา ผมพิมพ์ว่ามาครับโปเกมอนนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆคือเกมอะไรนะครับผม ซึ่งไอเกมเนี่ยผมก็
เรา เราเราไปซื้อโปโปเกมอน
มีผู้ติดตามสิบเอ็ดคนแล้วอะ
เราต้องโจมตีเพื่อจะจับอยู่
ใครอะ ก็เล่นมาบ้างนะครับผม
กายได้ติดตามน้องปะ
ติดอ่ะ
ปึ๊บ
ดูดูแล้วก็ญาติญาติกันเลย
แล้ว
ต้อยคนที่สิบเอ็ดแม่กำปวด
แล้ว เดียวเคยมีโปเกมอนสิบคน
เนม
แล้วเราแล้วเราก็ไม่หา ถ้าพี่ดีอ่ะ
โอ้นี่ไงใจละ
มันเป็นโปเกมอนนักสู้อ่ะ มันเป็นโปเกมอนไฟกับถีบอ่ะ
ไม่รู้ว่าจริงนี้เราไปบอกเขาได้ไหมแดง
เอา
เนี่ยบอกอะไรแล้ว
ว่า
เอาแล้วครับผม
เขาไปแจ้งความเขาก็เขาก็เป็นสำเนาให้ก้อยเขาไม่จดให้ก้อยว่า
ซึ่งผม
ก็เป็นสำเนาสแตมป์แค่นั้นแหละ
ก็จะ
พอแล้วแค่นี้แหละ ก้อยจะทำอะไร
โปเกมอนหนึ่งตัวนะครับผมไฟ
กลัวแบบเผื่อ
พี่พี่น้ำจุด
เนี่ยไอ้เจ้าไฟฟ้าไอ้ที่เป็นเทพอะครับ ผมเจอมันเนี่ย จับมันมาด้วยด้วย
เออ
เขาเรียกว่ามันแรงอ่ะ
บ้านไง สมบัติไง เกิดมันไม่ให้
ขอโทษนะครับที่อ่านไม่ตัดคลิป
ก้อยแม่น้ำมาอาการมาเขาบอก ก็นั่นแหละ
อืมแต่นี่โดนตบแน่
ยาแก้แพ้เนี่ย
อืม
การมา ใส่เสียบอกแล้วอย่าไปเสือกกันนะ บอกกันอะไรกันนะร้านน่ะ บอกกันร้านแดงน่าเบื่อ ได้สองใบ นะ ได้สองใบ อะไร
ได้ ได้จากบ้าน ดูเลย
ไม่รู้จักกัน ก้อยเอาบัตรไปให้น้องเขาอีกใบนึง แค่ซื้อขายแล้วก็โอน
แล้ ว
แล้วพี่ก็ถือ
ที่มันไม่เหมือนเรา
มีใบซื้อขายเลย มี
ไม่
แดง
ได้
ไม่มีไม่มีไง
นะ
เดี๋ยวกินยาแก้แพ้เนี่ยฟึดฟึดฟึดแล้วไอเนี่ย
ที่กับที่มันไม่อยากเสียงเยอะเลย
ดีนะมีจ้อย
อืมเออ บายใช่ท่าอะไรวะ
ได้แล้วก็จะมีโฆษณา
ไม่ไม่จับ อู้
ทุกคน
คือผมอะไรจริงเนี่ย
พี่ จากโปเกมอนปกติกลายเป็นโปโปโปเกมอนโหดไปเลย
ได้ได้แบบ ปริมาณ
ซึ่งอันนี้เรื่องจากมือถือครับผม
พี่อันอันนี้ร่างหนึ่งอันนี้ร่างสองอันนี้ร่างสาม
ยังดีนะแต่แต่พี่โหน่งมันให้เอาไปนู่นอีกนะเนี่ยแดง เอาไปอยู่ที่นู่นสามใบถ่ายไป
นี่ก็อันเดียว
มันบอกให้ถ่ายไปแต่มันจะไว้อยากไงแดงตอนไปครั้งแรก
อันนี้ก็เราเก็บได้ไหมเก็บตัวได้ไหม
อยากเอาใจไหม
ฮะ
ฉันไม่เคยจดไม่เคยอยาก
ติดตัวเหรอ
ก็มีประวัติ ไม่เคย ไม่รู้มันให้ถ่ายไปกันนะแดงพี่โหนกอะ
คาแม็ก
ไอ้พวกยาใช้ไหม
พี่คาแม็ก
บุ๊กทะเบียนสมรสใช้ไหมยา
ทำไมอะใช้ไปแจ้งความ
แล้ว แจ้งความอะไร
ของหนูก็ขาดใบนึงขาดแล้วเอาไปเขาบอกใช้ไม่ได้ต้องเอาตัวจริงเท่านั้นที่ไม่ขาด
ก็หมด
ก็ไปแจ้งความไงแค่ไปโรงพักไปแจ้งความว่า ไปแจ้งความว่า
หาย
หายแล้วก็หย่าแป๊บเดียวไม่ถึงห้าทีก็เสร็จ
อย่างมันไว้อยู่แล้ว เขาไม่ถามเหตุผลเพราะอะไรคะ
ไม่ถามไม่ถามแค่บอกให้ไป
เออถ่ายไว้นะ อันนี้มันเก่าไงแดงใบนั้นมันเก่าเออเนี่ยใบใหม่
ให้ไปแจ้งความ
นี่โหด
ทำไมแม่จะหย่าหรือไงพูดอะ
เดือนเพ็ญ
เกี่ยวกับใครอ่ะ
เนี่ย
กูกู
จะหย่าเพื่อ
คือ
แบ่งมรดก
จะเปลี่ยนเปลี่ยนสัญชาติเนี่ย ต่างชาติ
จับ
คืออะไรเนี่ย
เนี่ยจดทะเบียนสามห้ากี่ปีแล้วพวก วันที่สี่กุมภาพันธ์ด้วยนะ
สี่สิบสี่กุมภา
สี่สี่กุมภา สามห้าอันนี้เท่าไหร่ปีอะไรเนี่ยหกสาม เอ้ยหกสอง หกสองหรือหกสามอะ
หกสาม
หกสามไม่กี่ปีแล้วเนี่ยสามสิบปีแล้ว สามสิบปีแล้ว
เท่าไหร่แล้วไอ้พวก
สามห้ากับหกสาม
โหด
เอ้ยไม่ถึงสามสิบแล้วยี่สิบกว่าปี
อายุอายุไอ้พวกอายุเท่าไหร่ไอ้พวก ยี่สิบหกยี่สิบแปดปี
เออ
พี่ขอไปฆ่าคนนี้ก่อน
นี่อุ้มดู
ยี่สิบแปดปี
ดูแล้ว
ดูแล ได้เอาไปด้วยทะเบียนบ้านสองเอ้ยไม่ใช่
ตาเลือก
ดิจิตอลเหรอ
ไม่ตามไปของแดง
ใช่เองด้วย แท็ก กันน้ำ อืม
เดี๋ยวมันเกิดเอง เดี๋ยวมันก็เกิดเองพี่
อืมเออเออเออ อืม
นี่พี่ชิคก็ชิคกี้มันไม่มีโปเกมอนไง
เอ๊ะ
ตัวเดียวฉันโหด
แบบแบบแบบ
พี่
ช่วยบอกได้ผมว่าเอาขึ้นเลยนะครับผม
พี่นี่ไงก็เอาตัวเดียวกันมาเข้ากับตัวเดียวกัน ตัวนี้โหดเนาะ
โทรศัพท์แม่ดังไม่ต้องรับ
แป๊ะ
คืออะไร เดี๋ยวเผื่อเตี่ยโทรมาแม่จะคุยเองเดี๋ยวมันรู้
ทำอะไร
ขายรถขายรถ
เออ
พี่ดูนี่
เออ
พี่ดูดูนี่นะ นะดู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 นี่ก่อนนะ
เจ็บ
รู้สึกแบบไม่มีเป้าหมายโหดเลย
นี่ตัวแรกหนึ่งขอไอ้เก็บทุกก่อนเนี่ย
ดูก่อนนะดูพี่ดูดูก่อนนะพี่มิกดู นี่ ไข่แม่ง
โอ้ยเจอไฟเยอะสองตัวเลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีในการจะไม่ได้ไม่ไฟเยอะดิฟิช
นิกแม่น้ำใหญ่พอยัง
ไม่เจอโปเกมอนสองตัวเลยตัวเนี้ย
น้ำใหญ่พอยังที่
เขาไม่อยากได้ตัวเนี้ย อยู่ไหนวะ เจ้านักกินแกให้ที่ไหน
เดินตามมา
อยู่นะ ติดมาปะวะ
เอ้ยเจอโปเกมอนแล้ว
ที่มันกลับบ้านซูมแมทอะ
ของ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 
มันไม่ตัว
ของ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 
มันต้องให้โดนตัวศัตรูนะ
นี่ไง
ใช่ ซึ่งตั้งแต่โปเกมอนที่มันมี
เออเออ มา
ตาย
แล้วก็ที่สามารถวิวัฒนาการได้จริงๆก็
อืม อืม อืม
ก็ประมาณนั้นก็วิวัฒนาการแล้ว
อืม คือเราเรื่องของการสอนการตบมันนะครับ เพราะมันมีตัวนี้อยู่แล้ว
แต่พี่ออกจากยาก
อืม
แต่พี่ออกจากตรงนี้ พี่นั้นไม่ต้องกลัวเด้อเพราะว่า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 พี่นั้นต้องเริ่มต้นใหม่
ฮะ
เพราะเพราะเพราะ
โอ้โห
อย่ายังไม่เริ่มต้นใหม่พี่นั้นก็แค่กด
กูจะตาย
กดตรงเนี้ย พี่ต้องฆ่าแล้วใช้ท่าอันที่โหดนะ สู้กัน
ใช้ได้อยู่
หนีจะไปไหนล่ะฮะ
เซราบี้ เซราบี้
เอาแล้วนะครับผม
แพ้แล้วหนีเลยดูดิ
นี่เจอเซราบี้ เซราบี้
นี่เกมที่โหดไหม
นะ
ไอ้เนี่ยเหรอ
ตัวเนี้ย
แต่แต่แต่
เป็นจริงค่ะ
แต่มันเคยตก
เดี๋ยวจับไปทางการวิทยาการดีกว่า
เซราบี้ฉันขอจับตัวนะ
เฮ้ยว้าวว่ะเฮ้ย โดนแล้ว
เซราบี้มันจับยากอะพี่ มันโปเกมอน โปเกมอนแฟรี่หายากเลยพี่ ซึ่งมันก็เจอ
อยากได้ไอตัวที่มันเป็นวายร้ายอะโปเกมอนที่เป็นวายร้าย
โปเกมอนตัวไหนอะ
ไอที่เป็นแมวอะ
เลียส
เออ
เลียส ที่มันอยู่ในแกงล็อกเก็ตมันก็มี
เฮ้ยนี่เจอตัวอะไรไม่รู้อะ อันนี้น่ะ
นะ มันมาน้ำไง ที่พี่บอกให้
เฮ้ย ดูบอกเลย
มีของที่จับ
มาแล้วเดี๋ยว
เซรา
โอ้เจอฟิชเชอร์นะครับผมโอ้โหเจอไฟเยอร์ นั่นเอ้ย มันก็โชคดี
โปเกมอน
เอาล่ะถ้าแพ้ ก็จะตั้งแต่
เสียลาดี
ไม่ครับแล้วเราก็จะเข้าไปแล้ว ก็แต่สวย
มาเสียบ ก็คือนี้อันนี้อะ
อือหือ
นักเคยเล่นอยู่นะ
โอ้โห
โคตรอ่ะ
โคตรโคตรแย่
เจียน
อืม ไป ไป
เจ็บ
ไป
พี่นักจับทุกตัว พี่ คือบอกนะ เล่นได้ปุ๊บนึงจะน้อยสามตัวแล้ว
อืม เป็นไงไม่รู้
ไม่อ่ะ
ไอ้ตัวนี้
ท้ายอ่ะ เล่นฟรีไฟมาก
จะ
เล่นเปล่า
ถูกแน่
ไฟแดง
ถูกจับแน่ถูกจับแน่ถูกจับแน่ถูกจับ
ลงฟรีไฟแทนสิ
ถูกจับแน่โอ้โหก็ถูกจับเลยครับ เอาครับซึ่งตอนนี้เราก็จับผมกันแล้วนะครับผมบ๊ายบาย ฮึได้สองตัวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ตัวนี้ต้องวิชาการต่อบ๊ายบายนะครับแล้ว